มันยังมีหญ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็มันออกได้แค่ประมาณ พูดง่ายๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่หญ้าจะ ออกนะครับ คือเราปรับตั้งข้างเดียวครับ คือเราพอเราปรับตั้งข้างเดียวแล้วนะครับ ปรับตั้งข้างเดียวนะครับ มันก็เป่าแต่ข้างเดียวนะครับสัง
เป็นแค่เพียงผู้บ่าวหัวใจ เจ้าก็เลยบอก สนใจ โอเป็นแค่เพียงผู้บ่าวหัวใจก็น้องสนใจจะไปส่ง จังหวัด
โอเคครับผม มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วบอกการปรับตั้งตะแกรงนะครับ คลิปนี้มาเป็นการปรับตั้งชุดพัดลมนะครับ นี่ครับ ชุดพัดลมนะครับ ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับ หลักการง่ายๆ การคิดง่ายๆนะครับ ตามที่ผมเจอมานะครับ ถ้าตั้งลมลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากคือ ข้าวจะออกตูดนะครับถ้าลมน้อยนะครับ หญ้า หญ้าลงไป กับเมล็ดข้าวเยอะนะครับ นี่ครับ สรุปง่ายๆนะครับ คือลมแรงมากก็ไม่ดี ลมแรงน้อยก็ไม่ดี ควรอยู่ในระดับที่ สม่ำเสมอหรือตามที่ศูนย์เขาบอกมานะครับ แต่ถ้าจะไปเอา ตามที่ศูนย์เขาบอกมานี่ มันเป็นไปได้ยากนะครับ มันก็ มันก็ว่านะครับ ก็ตามที่ศูนย์เขาบอกมานี่ มันไม่ใช่ว่ามันจะไปเข้ากับทุกสถานการณ์ที่เราเจอนะครับ บางทีก็หญ้าเยอะ บางทีก็ ข้าวล้มแช่น้ำก็มีนะครับ นี่ครับ ส่วนถ้าผมว่าถ้าเกี่ยวพวกข้าว พวกข้าวยืนยืนนี่ แห้งๆนี่ ผมว่าเปิดลมในระดับที่ประมาณปานกลางนะครับ ปานกลางกำลังดีนะครับ แต่ถ้าลมน้อยมากๆนี่ ลมน้อยมากๆนี่ ข้าวมันจะมีเม็ดลีบปนไปด้วยนะครับ คือคิดง่ายๆนะครับ ถ้านาไม่มีหญ้านะครับ นี่ครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับการปรับตั้ง การปรับ แรงดันของพัดลมนะครับ นี่ครับ ตามที่เขาบอกมาเลยครับนี่ นี่ครับ เปิดลมแรงมาก ปิดลมแรงน้อยนะครับ นี่ นี่คือศูนย์เขาบอกมานะครับ แล้วนะครับ แล้วพอเราเราเราเกี่ยวหน้างานนะครับ เกี่ยวหน้างานศูนย์เขาไม่ได้โทรมาถามนะครับ ว่า หน้างานแบบไหนควรใช้แรงลมประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะครับ เราต้องศึกษาเองนะครับ จากคู่มือนะครับ คือ ถ้าเกี่ยวนาที่แห้งนะครับ ควรใช้แรงลมที่ประมาณ ปานกลางนะครับ ปานกลาง แต่ถ้าเริ่มเปียกๆหนืดๆมาแล้วนะครับ เราก็เพิ่มแรงลมขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงคือ คือเปิดนะครับ เปิดตัวนี้นะครับ เปิดไป คือเพิ่มแรงลมนะครับ นี่ครับคือเพิ่มแรงลมนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาปรับตั้งข้างเดียวนะครับข้างนั้นก็มีนะครับนี่มองผ่านไปเห็นเลยนะครับนี่ ของผมมันต้องดึงอุ้มบอกนะครับถึงมันจะเห็นนะครับ แต่รถ กระสอบก็มีนะครับมีทุกรุ่นนะครับปรับตั้งต้องปรับตั้งสองข้างนะครับ หลายคนนะครับหลายคนก็ว่า ปรับตั้งแล้วทำไมมัน มันยังมีหญ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็มันออกได้แค่ประมาณ พูดง่ายๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่หญ้าจะ ออกนะครับคือเราปรับตั้งข้างเดียวครับ คือเราพอเราปรับตั้งข้างเดียวแล้วนะครับปรับตั้งข้างเดียวนะครับ มันก็เป่าแต่ข้างเดียวนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตตรงตะแกรงก็ได้ครับถ้าเราตั้งนะครับถ้าตั้งลมแรง ข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งไม่ได้ตั้งนี่ฝั่งนี้จะสะอาดครับฝั่งนั้นจะมีหญ้าปนๆอยู่ครับคือลมมันเป่าไม่เสมอกันนะครับ หลักการดูง่ายๆนะครับนี่ครับ ถ้าฝั่งนั้นนะครับ ยังมีเศษหญ้าเศษอะไรอยู่นะครับคือ คือว่าลมนะครับเราตั้งลมนี่ ไม่เสมอกันนะครับหรือไม่สม่ำเสมอนะครับนี่ คือหลักการสังเกตง่ายๆครับที่ผมสังเกตมาผมพอผมแก้นี่มันก็จบนะครับจบ เกี่ยวได้ดีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตามที่เขาบอกมาเลยครับนี่ ปิดตัวนี้นี่ ลมแรงน้อยนะครับเปิดลมแรงมากนะครับนี่เหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับและท่านที่กำลังศึกษาอยู่นะครับสำหรับ ท่านไหนที่เก่งแล้วนะครับเก่งแล้วก็เก่งไปครับ เก่งแล้วก็เก่งไปนะครับก็ผมตัวนี้ผมมาบอกสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดราม่ากันอีกนะครับ ชั่วโมงบินผม ก็ไม่เยอะนะครับก็ประมาณ สี่ห้า ปีได้นะครับก่อนที่จะมีเป็นรถของตัวเองนะครับก็ประสบการณ์ก็ เยอะอยู่นะครับถ้าประสบการณ์ไม่เยอะนะครับผมไม่กล้าออกมาหรอกครับนี่ นี่ ถ้าผมไม่รู้ว่าจุดไหนจุดไหนจุดไหนนี่ผมไม่กล้าออกมาหรอกครับ พูดง่ายๆเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับผมประสบการณ์ก็ ประมาณ สี่ห้า ปีนี่แหละครับ นี่ครับก็ไปขับรับจ้างเขากับพ่อครับก็มี ก็ได้ประสบการณ์มาเยอะครับได้ประสบการณ์มาเยอะก็เห็นว่าเราทำไร่ได้นะครับทำไร่ได้เกี่ยวได้ ถ้าเรามีรถของตัวเองเราก็จะใจเย็นนะครับ นี่ครับผมก็คิดแบบนี้นะครับพอ พอเดือน ช่วงช่วงนี้นะครับช่วงเดือนตุลานะครับตอนนั้นพ่อผมก็ว่า เอาเลยไหมก็ไปจัดมาเลยนะครับ นี่ครับการปรับตั้งพัดลมก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับเน้นพัดลมเดิมดีกว่าครับ การปรับตั้งก็บอกไปแล้วนะครับสำหรับหน้างาน มาสรุป ง่ายๆให้เข้าใจนะครับ ถ้าข้าว ถ้าข้าวแห้งๆนะครับแห้งๆเลย ปรับลมในระดับที่ปานกลาง ถ้าเริ่มเปียกเริ่มหนืดก็ขยับลมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขยับลมขึ้นไม่ใช่ว่าจะเสร็จเลยนะครับ เราต้องไปเดินดูนะครับ เดินดู ให้คนหนึ่งนะครับ คนหนึ่งเกี่ยว คนหนึ่งไปเดินดู ตรงตูดนะครับ แล้วก็เปิดฟางดูครับ ว่ามีข้าวออกไหมนะครับ แต่นะครับเราก็ต้องมองดูดีๆนะครับ เพราะว่า มันมีหลายจุดนะครับที่ข้าวออกนะครับ บางทีก็ตรงคอบ้างมันขาด บางทีก็ ตรงตูดบ้างนะครับ มันมีหลายจุดครับของคูโบต้านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เบนซ์รถไถแต่งซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ